เก็บเห็ดฟาง เก็บเห็ดฟาง โอ้ยใหญ่ขนาด เก็บเห็ด เก็บเห็ด
ออกโรคจิตแหละต่อย
ก็ตอนนี้ก็กำลังขึ้นบล็อกแปลงเห็ดฟางนะครับ อันนี้คือขึ้นเสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้คือวิธีการขึ้นนะครับ ก็มีบล็อกนะครับ แล้วก็เหยียบให้แน่นนะครับเนาะ แล้วก็ดึงออก โอเค ระยะห่างก็ใช้ประมาณ1 คืบนะครับ อันนี้บล็อกก็ทำจากไม้อัดนะครับ อันนี้ก็ผลิตเองทำเอง ประดิษฐ์ขึ้นมาเองนะครับ ความกว้างก็ประมาณ 10 เซนนะครับเนาะ 10 ถึง 15 เซนก็ประมาณ 1 คืบนะครับ อันนี้คือขั้นตอนการขึ้นบล็อกขึ้นแปลงเห็ดฟางนะครับ แล้วขี้งัว อันนี้ฮดจนซุ่มเลยบ่ครับ
เออ ชุ่มละ
โอ
งัว้เปียกหมดแล้วครับ
เอาจนเปียกเลยเนาะ
แม่น ถ้าหดบ่เปียกนี่ เวลาเราคลุมผ้าไว้แล้ว ถิ้มระยะเวลาไว้2-3 มื้อ มันสิแห้ง พอมันแห้งเห็ดมันก็
อ๋อ
สิบ่มีน้ำ มันสิเป็นฟอง
อ๋อ
มันสิเป็นคล้ายคล้ายโฟม มันสิบ่แซ่บ
เห็ดมันสิบ่แน่นแม่นบ่
แม่น
มันสิกวง ถ้า
บ่มันบ่กวง แต่ว่ามันเบามันเบาเหมือน
อ๋อมันเบา ความชื้นบ่พอ
โฟมอะ ถ้าความชื้นพอมันก็ผิวหนังมันก็สิแบบชื้นชื้น
อืม
ชื้น มีน้ำมีนวล มันเปรียบเสมือนอั่นผู้สาวกับผู้สาวส่ำน้อย
อืม แบบนี้เอง
อืม
นี่คือขั้นตอนโรยขี้วัวนะครับ โรยทั่วเลยเนาะ
อืม
ทั้งกองเห็ดแล้วก็ทั้ง ทั่วพื้นดินเลยนะครับเนาะ
เอามาให้อีกแม่
โอ้
เอามาพี่
โอ้อันนี้ใส่ปุ๋ยหยังครับนี่
ปุ๋ยอันยาลาค่ะ
ปุ๋ยอ๋อปุ๋ยสูตรเสมอบ่ครับ
แม่น
ยี่ห้อใดก็ได้บ่หรือว่า
แม่นใส่ยี่ห้อใดก็ได้
อ๋อยี่ห้อใดก็ได้เนาะ อันนั้นก็ ยูเรีย เขาใส่หลายปานใดนี่
แล้วแต่ความมันเหมาะสมค่ะ
อ๋อ
อันนี้ก็ใส่
ว่านคือ
เท่าใดก็ใส่เลยนะ
คล้ายๆซ้ำเตรียมแปลงผักเลยเนาะ
แม่น อืม
ถ้าเราบ่ใส่ปุ๋ยเดี๋ยวดอกมันน้อยบ่ อาหารมันบ่พอบ่หรือจั่งใด
แม่นค่ะ แล้วความร้อนมันก็บ่ค่อยอยากได้
ก็มียูเรียผสมกับ สูตรเสมอนะครับ15 15 15เป็นอาหารเสริมเป็นปุ๋ยให้เห็ดดอก ใหญ่ดอกสวยนะครับเนาะ วิธีหว่านปุ๋ยนะครับอันนี้กับเพิ่นก็หว่าน ให้ทั่วแปลงเลยครับ ก็คล้ายๆเตรียมแปลงผักเลยนะครับเป็นปุ๋ยรองพื้นคล้ายๆปุ๋ยรองพื้นผักเลย เป็นอาหารให้กับ เห็ดเฟืองนะครับเนาะให้เห็ดเฟืองดอกมันใหญ่ ดอก สมบูรณ์นะครับเนาะ ปริมาณการหว่านก็ แล้วแต่ความเหมาะสมนะครับ บ่จำเป็นต้อง หลายหรือน้อย แล้วแต่เฮาหว่านเลย อันนี้คือเชื้อเห็ด ฟางแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะอันนี้มันสิแก่แล้ว
โอ้ เบิ่งจั่งใดมันแก่มันอ่อน
เนี่ยมันเป็นดอกแล้ว
อ๋อเริ่มเป็นตะปุ่มดอกแล้ว
อีกประมาณ4-5มื้อก็ใส่บ่ได้แล้วนี่
อ๋อเฮาต้องฟ้าวใช้แม่นบ่
แม่นค่ะอันนี้มันสิออกไว
ถ้าเป็น อ๋อออกไว
ค่ะ
มันบ่ดีบ่ครับออกไว
ออกไวก็เบิดไว
อ๋อออกไวหมดไวเชื้อแก่แล้ว แสดงว่าถ้าออกมามันก็สิบ่สมบูรณ์คือเชื้ออ่อนแม่นบ่ครับ
เชื้อปานกลาง
แต่ก็ยังถือว่าใช้ได้อยู่
เชื้ออ่อน ได้ค่ะแต่สำหรับหนูสิมักแบบนี้
อ๋อ
มันออกไว
ออกไวเนาะ
แล้วก็ออกหลายแต่มันก็เบิดไว
ครับครับอันนี้เราเฮ็ดหยังครับนี่
กะสิอันขยำเชื้อเห็ดค่ะ
ขยำเชื้อเห็ดเนาะ
ให้มันเป็นชิ้นน้อยๆ
อันนี้คืออะไร
อันนี้ฮำอ่อนค่ะ
โอ้
เป็นอาหารเห็ด
เป็นอาหารเห็ด ใส่ฮำอ่อนพร้อม เอาเชื้อเห็ดออกมาขยำแล้วก็มีฮำอ่อนพร้อม อันนี้อะไรเหรอ
แป้งข้าวเหนียว
แป้งข้าวเหนียวก็มี โอ้ ผสมแป้งข้าวเหนียวพร้อมบ่ แป้งข้าวเหนียวยี่ห้ออันใดก็ได้เนาะ
แม่นค่ะ
อ๋อ
เอามาคลุกใส่กัน ที่จริงอะใส่หัวอาหาร เอ้ย ใส่อันอาหารเห็ดก็ได้ของเจ๊ลวงหั้นนะคะ แต่มันบ่มี
อ๋อ ก็เลยเอาฮำอ่อนแทน
แม่นค่ะ มันก็ออกดีคือกัน
บ่ สมัยก่อนตอนแม่ปลูกฮะ หาคายข้าว มันบ่มีฮำอ่อน
คายข้าวมันเป็นอะไรคะ
คายข้าวมันอยู่ตามโรงสี ที่อันเขาเอาออก มันออกใกล้ๆ เขาปลายหั้นนะ ที่เขาบ่ต้องการหั้นนะ มันจะเป็นคายข้าว แต่ก่อนหาญาติกันคายข้าว เดี๋ยวนี้เขาใส่แนวอื่นแล้ว เดี๋ยวนี้เขาใส่ฮำอ่อนแล้ว เดี๋ยวนี้วิวัฒนาการเขาเจริญก้าวหน้าเลย
นี่นะครับ สำหรับชุดนี้ก็ปลูกไปแล้ว 3 วันนะครับ อันนี้ยังไม่ตัดใยนะครับ แปลงนั้นปลูกแล้ว 8 วันนะครับ มาดูเห็ดฟางกองเตี้ยนะครับ ปลูกโดยใช้มันสำปะหลังนะครับ อายุ 8 วันนะครับ 8 วันออกดอกแล้ว คาดว่าอีก 2 วันก็เริ่มเก็บนะครับ นี่ ออกเยอะมากครับ ปลูกเมื่อวันที่ 3 ที่ 4 ประมาณนี้นะครับ ดอกเต็มเลย สวยมากเลย ดูนะครับ หน้าหนาวก็ปลูกได้นะครับ หน้าหนาวก็ปลูกได้ ออกดีเหมือนกัน แต่จะออกช้ากว่า 2-3 วันนะครับ โอ้ เต็มกะละมังเลย
นี่กำลัง
โอ้ คักขนาดเลย
โอ้ย อย่ามา อย่ามาทางนี้ดิ
คือเก็บแต่เช้าแท้ครับ
ย่านอากาศถูก
ฮะ ยังเหลืออยู่เนาะ
หลายอยู่ยัง
เปิดไป เปิดไป เก็บ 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 เก็บเงินเก็บทอง
<laughs> เงินทองมันออกในดอกเห็ด เก็บเห็ดฟาง เก็บเห็ดฟาง โอ้ย ใหญ่ขนาด เก็บเห็ด เก็บเห็ด ได้บ่ มื้อนี้ได้เห็ดหลาย มาเอาเห็ดไปป่นพี่น้อง มาเอาเห็ดไปแกงแน่นี่ เห็ดฟางออกเยอะมากเลย ได้หลายขนาด มาเอาเห็ดไปแกงเด้อ มาเอาเห็ดไปแกงเด้อ เอาไปนึ่งเด้อ